นี่วันนี้เดี๋ยวจะมา
หาปลาไหล
หย่อนปลาไหลตกเบ็ดปลาไหลครับนี่เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยว เองก่อน นะ
มา
เองก่อน
ใช่
อ่ะอ่ะนี่อันนี้เสียบไป เราลงไม่รู้
เนี่ย
อ่า
เอาตัวเนี้ยเลยนะ
อ่าตัวนั้นเลยนั่นแหละ จะตกน้ำนะ
ไหนดูอ่ะ
เนี่ยรูใหญ่ๆนะ
โอ้ใหญ่แท้
เองต้องเอาอันเนี้ยอันเนี้ยแทงแทงเหยื่อไป ไม้เนี่ย แบบแทงเหยื่ออย่างงี้ เองจับเหยื่ออย่างงี้
อ๋อ
แทงไป อ่า ปล่อยเลย อ่าแล้วก็ปักไม้ไว้ ปักไว้ฝั่งนู้นสิ ปักไว้ฝั่งนู้นไม้เนี่ยเออปักไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงดึง ตักที่นิ่มๆนั่นแหละจ้าบโอเค
ไปดูต่อไป
เออ
เนี่ย ใส่เลย ใช่ใช่ใส่เลยอ่าช่าง
มา เนี่ยนะ
ใช่
พี่แบงค์ก็ตกน้ำไหม
ไม่ต้องลงไปลึกก็ได้ ถ้าปลาไหลมันกินเนี่ย
ปากวับ
ปักปัก
อ่า
เอาหนึ่งมาเลย
ฮะ
นี่
ยโส อำอะไร อำเภออะไรนะ
อำเภอชัย
มหาราชัยมหารัตนชัย ตำบลม่วง
มันม่วง
หมู่บ้าน
บ้านอะไร
บัวขาวบัญชาเมฆ ไม่ใช่ไม่ใช่บัวขาวเฉย
เขียดใส่
มันก็ได้
อันนี้เขียดตากแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ตากนะ
ทำไมมันแห้ง คิดว่าตากใส่เกลือให้พร้อมเลย
จับเส้นจับเส้นด้วย เอาขึ้นมา
นี่ตรงนี้ด้วยช่าง เนี่ย เป็นหน้าผม
จะได้ปลาไหลกันวันนี้ ถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้ปลาไหลเราจะไม่กินข้าวนะครับ
อดเลยคนเดียวเหอะ
กินจะกลับอย่างเดียวก็ได้ วันนี้จะกินมาม่าแทน
จำได้ไปจำได้ไหมใครใครปักหลุมไหนไปมั่ง
บอ ดูในคลิปเอา
จะรอเลยไหม
รอเลยก็ได้ครับ เราจะให้ผมกลับไปใช้หน้าก่อนอะไรเดี๋ยวมา
นานไหมอ่ะกว่าจะกิน
ไม่นานไม่นานหรอก
มาจากขอไม้หน่อยเอารู้ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้
ลูกเบลอเลย
อืม
บางคนไม่เคยเห็นนี่
รู้ใหญ่เลยเฮ้ยถ้าถ้าถ้าตัวขนาดนี้นะ มีหูอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหม มีหูแล้วมั้ง
ฉันก็ใช้เขียดอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ใช่ เอาไก่ก็ได้ไก่ก็กินนะ
ทั้งตัวเลยอะ
เนื้อได้ไหม
ได้ได้
เนื้อก็ได้
ไก่ทั้งตัวเลยไง
ไม่ใช่ ไก่ทั้งตัว
อยากได้ดอกบัว
เอา
อ๋อ
เอาเอา
เจ้ย เจ้ยอยากได้ดอกบัว
โอ้เองถ้าถอนรากถอนโคน
ดอกบัว โอ้ย
หมันเหลือเกินเลย
เอาไปได้ผัด
ปลาไหลพี่ตื่นหมดแล้ว
หมายแตกหมด
โอ้
อันนี้สายตึงแล้วนี่พี่แบงค์ลองมาดูอีกนี่สายสายตึงอ่ะอันนี้มันกินแล้วนะ
ยังตึงเลยอะ
อ่ะยังตึงเลยอ่ะดึงดึง นะสายตึงก็ตึงดึง
สายตึงหรือหน้าตึง
หน้าตึงเดี๋ยวจะถีบให้ตกน้ำเลย
นี่ดึงอันนี้เหรอ
อ่ะขึ้นมา ดึงขึ้นมา
โอ้โหยังตึงอะ
มันแรงนะ ดึงค่อยๆดึง
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาค่อยๆยืดขึ้นมา
จับไม้ดิม้วนที่ไม้ขึ้นมา อ่า
มันตามไม้อะ
เอาค่อยๆดึงขึ้นมาอย่าให้มันดึงลงไปเลย
โอ้โห
เออเนี่ยดึงขึ้นมา
ถึงไหมได้ไหม
ไม่ขยับเลย
มา ขอสมมติ ไหน
โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยวะ
ไหน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อืมรู้แล้วมาแล้วอ่ะ
โอ้โหหลุดว่ะ
หลุดเนี้ย
ทำไง
โอ้โหหลุด
มันคาย มันคาย
ไม่ได้ครับ
หลุดไปแล้ว
ดึงอะดึงไปแล้ว
นางเฝ้าว่าไหลกิน
เอาขายขายขึ้นมา สายขึ้นมา
คายแล้วมั้ง
ดึงอะดึงอะน้ำยุบปึ๊บ เอามันขึ้นมา อันนี้ลงไปใช่ไหมน้ำมันยุบ นี่ครับปลาไหล
นี่ตึงแล้ว
ตึงแล้วอ่ะดึงเลย
ดึงเลยนะ
ดึงเลย ตักปลาไหลครับ ค่อยๆดึงเลย ติดนั่นดึงเลย ตื้มเลยตื้มมาเลย ตื้มมาเลยตื้มมาเลยเอ็งยึกยึกเอ็งดึงค่อยๆดึงอ่าค่อยๆ เออนั่นแหละ
โห
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นว่ะ
ไม่ขึ้นไง มันไปไหนแล้วอ่ะ มันคุดไง เนี่ยมันขึ้นเนี่ยเนี่ย
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นว่ะ
ยังลึกเลย
ทำไงอะ กลับมามันจะขาดไหมสาย เอาสายหนึ่ง มันเป็นที่ไหนวะนะ เอาดึงดึงดึง มาแล้ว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  มาแล้วตัวใหญ่วะ
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่
มาแล้วแล้วแสงมาแล้วนะ
กลับเปิดดูก่อน ตรงไหนวะนะ เอาดึง เอาดึง ดึงไว้ดึงไว้ มาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จะขาดไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้ว
มาเร็ว ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
มาแล้วมาแล้ว
นี่
นี
ว้าว
่
ตัวยังใหญ่ครับ
ตัวยังใหญ่เลย
ไป
ไป
ไปไปทำอะไรเนี่ย
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ปลาไหลกันนี่
อ่า นี่ครับ
กลัวกลัวกลัวมันไอ้นี่ไง
ปลาไหลมาแล้ว แต่ตากล้องเมื่อกี้วิ่งหนีปลาไหลครับปลากล้องนู่นแอบนู่นแล้วตากล้องกลัวปลาไหลเลยไม่ได้ถ่ายเลย
ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวยังใหญ่เลยอืมลิ้นกอแกกกอแกกเลย
เอาออกยังไง
ออกไงเอาไว้เดี๋ยวค่อยออก
ต้องเอาออก
เราไม่ได้มีอะไรใส่เราก็ไว้
อ๋อ
อ่าไว้ก่อน
ไว้ต้นไม้
นี่เรียกบ้างนี่ก็ได้
เดี๋ยวไปดูอีกตัวนึงครับ
นี่วันนี้ได้สองตัว
ไหสารยโสและปลาไหลสองตัวตัวใหญ่อยู่นะก็เกือบเท่ากันเลยสองตัวเลย เดี๋ยววันนี้เราจะ เอากลับไปกินชัยนาท เดี๋ยวเอาปลาไหล
เอาไปยันชนะเลยเหรอ
เออเอาปลาไหลยโสไปให้ชัยนาทกินเว้ย มันเป็นรสชาติเหมือนชัยนาทหรือเปล่า นี่ครับได้สองตัวครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปที่ ทำอาจจะมีต้มเป็ดหรือผัดเผ็ดให้ชมเลยนะเดี๋ยวกลับไปทำที่โรงกลึงครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย